สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสุขสุขคนพี่น้องสบายดียามเที่ยงเที่ยงพี่น้องหากะไทยหุดหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยแล้วเติบ <laughs> ปีนี้ก็ปีแรกของบ่าวสีพี่น้องแต่ว่าไทยหุดหน้าปีที่เก้าก็ไทยอยู่พี่น้องเอ้ยปีที่เก้าก็เดี๋ยวสิลงไปหาเบิ่งเห็ดเพาะพี่น้องอยู่ห้วยนี่ห้วยมันท้ายนาพี่น้องเจ้าเพิ่นว่าเห็ดเพาะออกเพิ่นว่าแล้วก็คนนาใกล้ก็เพิ่นว่าเห็นเขาเจ้าเพิ่นก้านพี่น้องเดี๋ยวสิลงไปหาเบิ่งว่าสิมีหรือบ่มีหาอยู่ห้วยนะพี่น้องหน้าว่าบ่าวสีเองนี่แหละปกติก็ออกพี่น้องปกติก็เฮ็ดนี่ออกกูปีพี่น้องอยู่อันหน้าบ่าวสีอยู่ปลายหน้านี่ถ่ายสวนถ่ายนา เนี่ยหัวหยหัวยองพี่น้องเอ้ยหัวหยงหัวยองพี่น้องสาวไห้สาวนาซูเปอร์แมนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ซูเปอร์ไซย่าแล้วบัดโอเคพี่น้องถ่ายติดตามครับโซ่เบิ่งพี่น้องว่าสิมานหรือว่าบ่มานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ลงมาหาสามคนพี่น้องมื้อนี้มากับแม่แล้วก็กับอ่าคนนาไก่พี่น้องแม่สาวปูเพิ่นถ่ายติดตามครับโซ่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าสิมานหรือบ่มานพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเพาะมื้อนี้พี่น้องลงมาฮอดป่าเลยพี่น้องเอ้ยอยู่บ่อนนี่แหละพี่น้องออกปีแตะเก้ากะอยู่ท้ายสวนท้ายนานี่ละปีกายนี่เขาเจ้าเพิ่นควยพี่น้องกอหน่อไม้นี่มุ่นเบิดพี่น้องเอ้ยอยู่กอหน่อไม้นี่กอหน่อไม้ตัวนี้ปีนี้จักสิมีบ่มีพี่น้องปีนี้หาเบิ่งเห็นแต่คนสะพี่น้องมีอยู่มีแหละนี่พี่น้องอืมมีแต่หอยคนสะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิหาสะมันก่อนพี่น้องว่าสิมีแล้วว่าบ่มีสะบักเมื่อยพี่น้องบ่มีเห็นอยู่บ่แม่
คอยคนค่ะ
เห็นแล้วคนสะดิโอ้ย
เห็นเขาหลอกพี่น้องเอ้ยสบายดีมันนี่ก็มาหาเห็ดหักบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
มาเฮ็ดแต่บ่พอเฮ็ดพี่น้อง
เมื่อย
โอ้ยในไม้กันขนาดขึ้นพี่น้องไม้กันเดี๋ยวมือว่างยังไงก็สิลงมาเอาโอ้ยประมาณเอ้ยปกติไอ้พี่น้อง
ออกก็แถว
ออกเบิดแถวนี่ให้หน้าไหมเนาะข้างหน้าเนี่ยออกเบิดแต่เก่า
ปีนี้ยังบ่เห็น
ขันออกวะคุณหากระตกเลยมันฝนตกแห้งเนาะขึ้นมาอ่อนป้อขาวโตนอยู่
อันนี้นี่ค่ะ
หกเบิดแถวนี่ มีเงิน เบิกเฮ็ดสวนมันเบิดนี่มันมีเงินนี่ นี่แต่บ่มีเงินนี่แหละ มีก็บ่พอหั่นนะ พอแต่ ซื้อกิน <laughs> พอแต่ซื้อกิน
นี่ค่ะ
เฮ้ย อ่านพี่น้อง
แบบเน่า
พ่อวัดเน่าโอ้ย เฮ็ดเน่า
เน่าฮะ
แต่แต่มาพี่น้องเอ้ย บ่พ่อจักหลอก พ่อหลอกเดียววัดเน่า โก้ย
ตับ
เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นเมื่อยแขนพี่น้องเอ้ย
ไถนาเด้เมื่อยก็เมื่อยมาสาเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง สาเฮ็ดก็บ่มานพี่น้อง
เมื่อยเมื่อยพี่น้องไม่แต่สิมาหาได้ง่วงพี่แบบนี้
บ่ได้พี่น้อง
คนขาเอาบ่ได้พี่น้องเอ้ยแตกแฟน
ข้าเจ้ามันสาพี่น้องเอ้ยไงหู สาคืนนี่
คนหนาวบ่แล้ว
ข้าเจ้ามันหาก้านเอาพี่น้องป้าโหดเกินก้านคนเฮ็ดเพาะพี่น้องเสมอนี่ จักทำใด แต่เก่าได้ยินแต่ข้าเจ้าเพิ่นว่าอัน การเฮ็ดปอกเฮ็ดปวกเฮ็ดละงอกละโงก นั่น <laughs> นี่ว่าการเฮ็ดเพาะมันนี่ อ้าพี่น้องโอ้ย
ก็คนบ่อ่อน
โอ้ย อันนี้บ่เฮ็ดเพาะ อ้าวหูย โพดโพ มาหมู่มาแตง เฮ็ดพอพี่น้องก็แต่มาหายลอกหนึงพี่น้องเอ้ย ปาโตมานเด้อมานมานมาน เลาะขึ้นเมื่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ติดแต่ลงมา <laughs> ได้พูดโลกพี่น้อง ได้พูดดอกโอ้ยพอคอนมออน พอเห็นหน้าเห็นตาพี่น้องเพิ่นให้กะ เพิ่นให้ก็ให้หาบ่ได้ครบคนนะให้กะ ได้สองรอบคนลงมาหาสามคน โอ้ย ครอบครัวละหลอกแน่นี่ <laughs> ครอบครัวละหลอกโอ้ยลมกิน หารสามแน่นี่ แต่ละคนเด้ หารสามแบบนี้ เอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย แข่งพออยากอ่อนแนวอ่อนแนวพอแหละ บ่ได้ บรรยากาศฝนตกพี่น้องมันนี่ <laughs> ฝนตก จังไหนตกจังไหนบ่ตก บรรยากาศฝนมันนี่ ลมห่วยห่วย ขึ้นมาพังเสียงพิณพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สิลงมาหาจูดขี้เหงื่อพี่น้องบัดนี้ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ฟังเพลงเสียงพิณไปจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เปิดเสียงพิณพังพี่น้อง ลงมาทงไห้ทงนา เปิดเสียงพิณ <laughs> ลงมาจุดขี้เหงื่อพี่น้องมาเนี่ย หาเห็ดบ่ได้พี่น้องลงมาจุดขี้เหงื่อ คุณแม่กำลังกวาดขี้เหงื่ออยู่พี่น้อง ลมแห้งๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เปิดเสียงเพลงพิณพักจังหน่อยพี่น้อง อยู่ทงไห้ทงนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สบายสบายจิตสบายใจพี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนา จุดขี้เหงื่อพี่น้อง พักมายังเนาะฝนตก ฝนก็ตกพี่น้องจุดขี้เหงื่อ ฝนก็เลยสิมา ไอ้พี่น้องป้าดจุดขี้เหงื่อเดี๋ยวจะไปไถนานะพ่อแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้เด้อ มานั่งให้กำลังใจพี่น้องเอ้ย มาเลยคุณพ่อจนไถได้บ่ได้พี่น้อง เพื่อขึ้นมาจะหาเฮ็ด เพื่อขึ้นมาหาเฮ็ดกะพ่อจนไถได้ว่าเท่าไหร่ให้พี่น้อง ไถได้ว่าสามให้พี่น้อง สามให้พ่อแล้วเบิด เดี๋ยวเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ว่าสิมาไถนาน้ำพ่อวัด พ่อไถแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ไว้ไถซ้ำ ได้ไถแต่จะพุ่นได้ไถผู้ละให้พี่น้อง ผู้ละสองให้ ไถพุ่น บรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หาเฮ็ดกับประมาณพี่น้อง